ลูกปัดเม็ดเล็กๆที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับ ในอดีตถูกใช้ตั้งแต่นำไปถักเพื่อห่มมัมมี่ ใช้เป็นเครื่องประดับ เครื่องรางของขลัง ตลอดจนเป็นเครื่องหมายแสดงชนชั้นศักดินา และในที่สุดลูกปัดก็ถูกใช้อย่างกว้างขวางในการแลกเปลี่ยนสิ่งของต่างๆ เหมือนอย่างเงินตราที่เราใช้ในปัจจุบันนี้ครับ
การแลกเปลี่ยนเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจากสุวรรณภูมิเนี่ยก็มีผ้าใช่ไหม มีมีหนังสัตว์นะครับมีข้าวธัญพืชอะไรอีกมากมาย
อือฮึ อืม คือมีสิ่งที่คนอื่นเขาไม่มี
ใช่ครับเขาเขาอาจจะเอาเอาของประดับเหล่านี้ มาแลก
มาแลก อ่าฮะ
ของประดับนี้จะทำด้วยอะไรสิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติเช่นหิน
อือฮึ
หรือเปลือกหอยที่หายากๆแต่ในขณะเดียวกันจะมีลูกแก้วหรือลูกปัดเนี่ยที่ทำขึ้นจนกระทั่งพัฒนาไปถึงเหรียญเหรียญตาเหรียญทองคำหรือเหรียญเงินนะครับ
เหรียญทอง อ่าฮะ
เนี่ยเมื่อกี้มันมีบางส่วนบางชิ้นที่ที่ที่สะกดเราได้พอสมควร
ผมว่าน่าจะเป็นเทคโนโลยีของเขาที่เหนือกว่ากว่าดินแดนสุวรรณภูมิเนี่ย
คือที่สุวรรณภูมิอาจจะไม่มี
อ่าไม่มีเทคโนโลยีที่ทำลูกปัด
เช่นเช่นเรื่องของเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ ลักษณะอย่างเงี้ยที่เราเจอที่คลองท่อมอ่ะ เนี่ยลักษณะเนี้ย ลูกปัดแก้วมีตาซึ่งอันนี้ยุโรปทำถูกไหมครับคือทำด้วยแก้วแล้วก็หลอมมา
ฮะ
ทางเวนิส
อ๋อ
สายทางโน้น
สำหรับผมแล้วมันน่าทึ่งมากเมื่อรู้ว่าลูกปัดเม็ดแรกๆของโลกถูกทำขึ้นเมื่อ สี่หมื่น กว่าปีที่ผ่านมา จากเศษของเปลือกหอย แล้วก็กระดูกสัตว์ที่หาได้ง่ายๆในบริเวณที่อาศัย ต่อมาเมื่อมนุษย์ค่อยๆรู้จักวิธีนำเอาหินสีซีดๆมาผ่านความร้อนทีละน้อย และผสมกับสารเคมี ซึ่งก็อาจจะค้นพบโดยบังเอิญ ทำให้มนุษย์ได้ตื่นตาตื่นใจกับสีสันมหัศจรรย์ที่เปลี่ยนแปลงไปของหินแต่ละชนิด และนี่ผมกำลังพูดถึงความเก่งกาจของมนุษย์เมื่อหลายพันปีก่อนนะครับ
ส่วนตรงนี้ครับสำคัญนะฮะ นี่คือเหรียญทองคำที่ที่เราค้นพบที่จังหวัดกระบี่ที่คลองท่อมจะมีเยอะนะครับถ้าใครได้ไปกระบี่จะจะเห็นฮะ เหรียญชุดเนี้ย จะมีจำนวนเยอะมาก เพราะว่าอะไรครับเพราะสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นแดน เมืองท่าใช่ไหมครับคำว่าสุวรรณภูมิเนี่ยมันจะต้องรวมนะครับมาลายูมาลายาพม่า
ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย
ครับไม่ใช่ ทั้งหมดในดินแดนเนี้ย
เรียกว่าสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิดินแดนแห่งทองคำนี่ก็ตื่นเต้นแล้วแต่สิ่งที่ตื่นเต้นมากกว่าคือ เหรียญอัปสิทธิ์มันคือสิ่งที่มันมันเป็นราชวงศ์ผู้ครอบครองเมืองแบกแดด ในชนชาติอาหรับเนี่ยเขาเป็นนักค้าขายไง
อือฮึ
เขานักแสวงบุญแล้วเขาเดินทางบ่อยเขาก็เห็นอะไรมามาทั่วโลกในขณะเดียวกันเมื่อพันห้าร้อยปีเนี่ยเขาได้คิดค้นหล่อแล้วก็พิมพ์สิ่งเหล่านี้ออกมา
อือฮึ
ศาสนาอิสลามเนี่ยระบุไว้ว่าห้ามมีรูปตัวแทน รูปเคารพก็จะมีภาษาอาหรับภาษาอาหรับเนี่ยค่อนข้างจะเลือนลางนะจะเขียนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลเลาะห์ อันนี้เจ๋งมากนะ อันเนี้ยถือว่าสุดยอด
เจ๋งในแง่ของที่ว่า
มันหายากมากครับเมื่อพันห้าร้อยปีมาแล้วเนี่ย
อ๋อ
หายากมาก
เขาผลิตมาน้อยหรือว่ายังไงฮะหรือ
เพราะว่าสสมัยก่อนเอาไม่ไม่นานเนี่ยประมาณสักสี่ห้าสิบปีเนี่ยเราไปเล่นเหรียญทองคำกัน
อ่าฮะ
แล้วเราก็เก็บแต่เหรียญ ไอ้กาลิกเนี่ยนะฮะไอ้ไอ้ไอ้ภาษิตเนี่ยที่ที่เราไม่เล่นเนี่ย
อ่าฮะ
ก็กลายเป็นว่ามันสูญหายเอาไปหลอมซะค่อนข้างเยอะจนกระทั่งอันนี้ไม่ธรรมดานะ เราจะเห็นว่ามีรอยคนเอาฟันกัดเนี่ยกระเทาะเห็นไหมฮะ
เอาคือเป็นรอยโบราณเลย
โบราณเลย
ว่า
นี่สำคัญมาก
เอา
แต่นั้นชิ้นนี้มีค่าอยากให้ทุกคนมาดูนะครับ
อือฮึ เขาจะรู้สึกเหรอมันมีค่า
ต้องถามน้องพวกนี้
เฉยๆค่ะ
แล้วรู้สึกว่าอยากได้มันนะ
ไม่ค่ะ
มันไอของเหล่านี้กระทบเราไหมครับ
ไม่ค่ะ
เฉยๆเหรอ
อืม
เด็กวัยรุ่น
หนูคิดว่าเขาให้เรามาเฝ้าหินอะไรก็ไม่รู้
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ในโลกยุคโบราณลูกปัดถือได้ว่าเป็นที่สุดของความใฝ่ฝันที่มนุษย์ต้องการที่จะครอบครอง ลูกปัดเป็นทั้งเครื่องประดับที่บ่งบอกชนชั้น เป็นเครื่องรางของขลังที่แสดงถึงพลังธรรมชาติ ลูกปัดเม็ดเล็กๆเม็ดหนึ่งอาจออกเดินทางไปไกลถึงอีกซีกโลกหนึ่ง เพื่อใช้แลกเปลี่ยนสิ่งของล้ำค่าที่เจ้าของของมันหาไม่ได้ในแผ่นดินของตัวเอง ถ้าเราเห็นลูกปัดที่ไหนที่นั่นย่อมมีมนุษย์อาศัย และลูกปัดนี่เองครับที่ทำให้ครูแหลมและผมเข้าใจแผ่นดินสุวรรณภูมินี้ได้ดีขึ้น
คือเมื่อกี้มันมีบางชิ้นที่มันสะกดพี่เลยนะ รู้สึกว่าให้ให้เราอยู่กับมันนานมาก
มันงามใช่ไหมคะ
เออมันมันสวยด้วยตัวมันอยู่แล้วไงแล้วรู้สึกว่าเราเนี่ย
มัน
มันบอกให้พี่เดินไปอีกรอบอ่ะ
มันคงเป็นพลังอะไรสักอย่างของคนทำอะพี่ <chuckles> มันสวยอะ
นี่
<chuckles>
แต่หนูรู้สึกได้
บางบางชิ้นนะเขาแบบ
เออ แล้วแล้วมีความรู้สึกอยากเป็นเจ้าของ
ใช่
ไม่เลยใช่ไหมแต่แต่ทึ่งไหม
ทึ่งค่ะ
ทึ่ง ว่าคนโบราณทำได้อะไรอย่างเงี้ย เหลือเชื่อ ครูแหลมว่าก็ชื่นชมเขานะครับพี่โจ้เพราะเขาทำเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย
อ่าฮะ
จนกระทั่งดูจนจบเนี่ยแล้วมันมันตั้งคำถามไง
อือฮึ
แต่บางครั้งเรารู้สึกว่าเราเราไม่ฉลาดนะครับเราขอดูอีกรอบงั้นสองรอบกำลังดีแต่ให้แม่นๆเนี่ยสามรอบ
<laughs> แล้วต้องรีบมาเพราะว่า
ต้องรีบมาเพราะว่าเห็นเขาว่าเขาจะเก็บสตางค์ฉะนั้นเนี่ยรีบมานะครับ
เพราะว่าของข้างในเป็นของแท้ของจริงมูลค่าเยอะ
นั่นเลยสิแต่พูดไปเดี๋ยวเขาหายมาแล้ว ซวยเราเลยนะครับ โชคดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับพี่จ้อ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ มันเป็นกาบโบราณเลย แล้วเขาจัดชุดนี้ชุดนิทรรศการที่แบบ จะบอกว่าเขากล้าหาญมากครับ อยากให้ทุกคนมาดู เนาะ แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าน้องคนนี้ คือคือคนจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ น้องน้องอาจจะเป็น
เจ้าของปลอมตัวมา
แล้วน้องก็ก็แบบเอ้ยไม่กลัวละค่ะอะไรเงี้ย
ตามมาอีกทีหนึ่ง
คุณต้องคิดนะ